เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าอาจจะเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือขณะนี้เนี่ยด้วยสภาวะของความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศในเดือนตุลาคมก็เป็นไปดังที่เราได้คา,าดการไว้เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันในประเด็นตรงที่ว่าขณะน,นี้อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เราเคยแสดงเป็นชาติออกมาเนี่ยยังคงมีอิทธิพลอยู่ แล้วก็ทำให้ล่องมรสุมหรือล่องฝนเนี่ยลงไปอยู่ทางภาคใต้ในขณะเดียวกันในส่วนของลมก็จะกลายเป็นลมทางฝั่งตะวันตกซึ่งหอบเอาความชื้นเข้ามาก็มีรวมถึงลมฝั่งตะวันออกเพราะนั้นความแปรปรวนของอากาศตรงนี้ก็จะทำให้เดือนตุลาคมของเรานั้นมีสภาวะเหมือนกับในทุกๆปีคือ มีทั้งฝนตกมีอากาศเย็นมีในส่วนของแสงแดดที่มีความเข้มมีความยาวนานภาวะเช่นนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไม้ผลส่วนใหญ่เกิดสภาวะการแตกใบอ่อนซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ตอบประเด็นไปแล้วนะครับว่าทุเรียนที่เดินใสส่วนยอดจะเป็นอย่างไรในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราก็คงจะเห็นภาพว่ามังคุดก็อีกส่วนหนึ่งมีสภาวะของการแตกใบอ่อนแล้วเช่นเดียวกัน พิรศกรครับภาวะอากาศจะเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็คาดว่าฤดูหนาวคําว่าฤดูหนาวของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นเข้ามองทั้งภาพรวมทั้งประเทศไทยนะครับนั่นหมายความว่าในเดือนตุลาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในส่วนของภาคตะวันออกเราอยู่ตรงกลางภาคใต้จะมีฝนตกหนักแล้วก็จะตกหนักตลอดเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ในส่วนของภาคใต้เองจะหมดฝนก็ในราวประมาณปลายพฤศจิกาซึ่งนั่นหมายความว่าอิทธิพลของฝนทางภาคใต้นั้นยังคงส่งความชื้นมาที่ภาคตะวันออกในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นจากความกดอากาศสูงซึ่งเราก็ต้องไปติดตามครับว่าจะมีกำลังประมาณไหนถ้าเป็นเส้นพันสิก็แสดงว่าอากาศเย็นจะลงมาถึงภาคตะวันออกในเดือนตุลาคมนี้จึงกลายเป็นสมสภาวะในภาคตะวันออกเรา กลายเป็นว่าสวนใดก็ตามที่มีการวางแผนการผลิตมีความพร้อมจะมีโอกาสที่จะออกดอกได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าในสภาพต้นที่ไม่มีความพร้อมการออกดอกก็จะไม่เกิดขึ้นและจะเป็นเรื่องของการพัฒนาใบครับนี่เป็นเรื่องที่เราอยากสรุปให้เห็นเป็นภาพรวมในเฉพาะภาคตะวันออกเกี่ยวกับสภาวะอากาศสรุปก็คือความหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้น ในส่วนของภาคตะวันออกเราน่าจะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงและหนาวก็จะอยู่ในเดือนธันวาคมซึ่งในปีการผลิตนี้อาจจะแตกต่างจากปีการผลิตที่ผ่านมานะครับเราต้องดูกันเป็นในช่วงวันต่อวันหรือสองสามวัน ข้อมูลล่าสุดในด้านของอิทธิพลของลานียเนี่ยมันมีความขัดแย้งในด้านของข้อมูลผมเลยต้องสรุปให้ฟังว่าณนะเวลานี้อิทธิพลของลานียคือฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกเยเราได้อ่อนกําลังลงแล้วนะครับไม่ได้ทวีกําลังแรงได้อ่อนกําลังลงในส่วนหนึ่งแต่ว่าในอิทธิพลตรงนี้เนี่ยมันไปมีผลกระทบกับทางภาคใต้ค่อนข้างจะมากส่วนภาคตะวันออกอิทธิพลดังกล่าวก็ อยู่ในสภาวะที่จะเริ่มเข้าสู่ภา,าวะปกติเพราะฉะนั้นที่ได้คาการว่าฝนจะตกต่อเนื่องยาวนานก็จะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นในฤดูการผลิตนี้ครับมาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำก,กัดทีมกเกษตรนะครับกับรายการพิเศษในตลอดเดือนตุลาคมนี้ถึง30ตุลาคม ในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินนะครับจะประกอบไปด้วย TK ซองทีเซอหนึพัดแล้วก็เซอร์คอนขนาด5ลิตรแถม1ลิตรขนาดถัง20ลิตรแถม5ลิตรส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับจะเป็นไมโครมิกเอฟเป็น TK แคลเป็นไฮแม็กแล้วก็เป็น TK เสี C, ก็คือสังกะสีซึ่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ในช่วงนี้โดยเฉพาะ,ะในเรื่องของความสมบูรณ์คือไมโครมิกเอฟทีคแคลก็คือแคลเซียมบอลลอนไฮแม็กคือแมกนีเซียม ทีเคสีก็คือสังกะสีจากการป้องกันอากาศหนาวเย็นการช่วยออกดอกขนาด5ลิตรแถม1ลิตรขนาด20ลิตรแถม5ลิตร1แกลลอนนอกจากนี้ในกลุ่มของผิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซูเปอรด์ดีเป็นโมโฟลุกโมโฟลุกคือแคลเซียมไออัตราเข้มข้นนะครับมีนิปเป็นโบรอนเดียวซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในช่วงการส่งเสริมการออกดอกมีอานจินิน แล้วก็มีในส่วนของซ u เปอร์แอคชั่นก็คือสารจับใบจ,จากาพืชซึ่งก็จะปลอดภัยสบายใจไม่มีผลเสียครับ TK b o o บูสเตอร์เป็นสารลายอะมิโน,โนขนาด5ลิตรแถม1ลิตรรับสิทธิ์วันนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษเกษตรจันทบ,บุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ถึง30ตุลาคมนี้ครับช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับมามีโกร มามีโกรคือปุ๋ยเกล็ดทางใบและให้ไปทางพ่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไวใช้ได้กับทุกพืชปุ๋ยมามีโกรมีให้เลือกหลายสูตรใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา50-100กรัมต่อน้ำ20ลิตรฉีดพ่นทางใบหรือหล่ำต้นทางระบบน้ำทุกๆ7-10วันพืชผลของท่านจะโตไวให้ผลดกกำไรดีมีต้นทุนตำ่ำ ปุ๋ยมามิโกรบรรจุก,กล่องใหม่สีสดใสถ่ายใต้เครื่องหมายตรากระต่ายเจียไตยประกันคุณภาพมาแล้วมาแล้วพบกับปุ๋ยบาวคอนดราคอมโปเอ็กซ์เพิร์ทเป็นปุ๋ยซันเฟตแท้แท้ร้อเปอร์เซจากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบมิกซ์แอซิดทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลที่ดีเยี่ยมปุ๋ยบาวคอนเม็ดแร็งเม็ดดีไม่มีฝุ่นขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอหวานง่ายเต็มไม้เต็มมือหวานแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่ายละลายดีธาตุหลักธาตุรอง ธาเสริมครบรีเ็ดเดียวทุเรียนน้ะไม้ผลต่างๆดูดกินได้ไวปุ๋ยตอบสนองรวดเร็วและเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนานความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบรากเพราะเป็นปุ๋ยซันเฟตร้อยเปเซปุ๋ยบ้าวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน3สูตร g ี่ส0บสฟื้นต้นทำใบใหม่ส2บสองสะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูกส5บ G10 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสีปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพจากประเทศเยอรมนีมีว่าจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าฉนำทั่วไปปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืชปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดินดินดีต้องมีอินทรียวัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสมจึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ใบางามออกดอกดีมีผลดกและที่สาคัญยังแก้ปัญหาดินเสือ่อมปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตรทุกสูตรนี้ผลิตโดยบริษัทออร์แกนิกจำกัดที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า22ปีพัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขาต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ย คนเขียวทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้นพืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอโดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงานและหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้วพืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสมต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบรากเพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อมโดยการราดทีเคซอและทีเคซอออย่างละ5 0าสซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน1รุ่นจะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็วและไม่พบปัญหาดอกอ่อดอกร่วงอีกด้วยทีเคซอและทีเคซออาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกเษเกษตรจันทบุรีทุกสาขา ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหมแอนแทรกโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัดใช่สินใินก้อน2,000นนะเพื่อโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีนก้อนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวันเคมีกเกษตรฉันไม่อยากจะแซ่แม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้่นฉันดกนีอย่างเงียบเพราะใช้สีนก้อนสองพันสวนฉันก็ช้สีนก2000้อนสองพันฉได้กบไ้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุณเงาะมีสารอะมิโนโอเอสิดจ,จากธรรมชาติสารไหลทะเลสกัดพร,ร้อมทานอาหารที่จำเป็นสําหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทางนานของเอนไซม์ของแท้สําเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจาหน่ายโดยบริษัทเอราวันเคมีเกษตรมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐาน ับรท่านสามารถที่จะหาซื้อในผิดพันธ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชายพรเกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านประเด็นก็คือว่าพิรศกรผู้ปลูกเงาะณนะเวลานี้เนี่ยที่สอบถามมาก็คือมีเงาะที่สมบูรณ์ละมีความพร้อมละประเด็นก็คือว่าแล้วเรายัางไม่ได้ดําเนินการอะไรเลยนะครับคือมีเงาะต้นสมบูรณ์อย่างไการกันเราจะต้องตัดแต่งไหมคําตอบ เราก็ต้องมาดูในเชิงเทคนิคแล้วก่อนอื่นต้องเข้าใจครับว่าการตัดแต่งเป็นการปรับทรงพุ่มหรือการควบคุมทรงพุ่มหรือการตัดเพื่อที่จะให้เกิดการแตกใบอ่อนอันนี้คือเป้าหมาย3อย่างถ้าเราต้องการให้แตกใบอ่อนเราก็ตัดส่วนปลายการตัดจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดคำสั่งฮอร์โมนออกซินจะเคลื่อนตัวไปและทำให้แตกใบอ่อน เราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าในปีการผลิตนี้เงาะจะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายนนั่นคือเดือนที่จะต้องแตกใบอ่อนแน่นอนแล้วการอาจจะออกดอกออกไม่ได้กเพราะเกิดสภาวะลานิญาแล้วก็การแตกใบอ่อนดังนั้นสิ่งที่เราต้องมองครับก็คือว่าเราต้องการเงาะที่จะให้ออกดอกรุ่นแรกเพราะเรามีเงาะที่มีพื้นฐานใบดีมีความสมบูรณ์ดีคำถามที่เป็นคำตอบก็คือ เราคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัดแต่งนั่นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองถ้าเราต้องการที่จะทำให้เงาะตรงนี้เกิดสภาวะการแตกใบอ่อนนื้อหลักการเนี่ยมันมีอยู่ว่าถ้าทำให้เขาแตกใบอ่อนก่อนเขาจะไม่ไปแตกใบอ่อนในเดือนพิกาดังนั้นการตัดปลายในเวลานี้ก็คือการตัดปลายยอดเพื่อเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนนะครับไม่ใช่ ตัดแต่งเพื่อปรับทรงพุ่มหรือตัดกิ่งที่เสียหายออกวัสดุที่ตัดก็จะต้องคมถ้าเราตัดวันนี้เราลองนับดูครับกันยาตุลาและเดือนพฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะเป็นใบแก่พอดีตรงนี้เราทำได้ผมย้ำนะคะว่าเป็นการตัดเฉพาะปลายยอดของกิง่งที่จะต้องการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนเท่านั้น ส่วนกรณีถ้าท่านจะตัดแต่งอย่างอื่นนั้นผมไม่ไม่อธิบายถึงในเวลาตรงนี้เพราะเราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนในเดือนพิจิกาและออกดอกในเดือนธันวาคมคือในแนวทางเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราทําได้2วิธีการก็คือทําให้เขาแตกใบอ่อนก่อนในส่วนของเ,อเดือนกันยายนหรือ เราไปสู่กระบวนการป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนการป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนนั้นก็คือกรณีเทคนิคอย่างเช่นกรณีของการคว้านกิ่งการทาสารในส่วนของฮอร์โมนเอทิลีนที่มีอัตราความเข้มข้น5%เนตรงนั้นหมายความว่าเราต้องการให้เงาะนั้นสะสมความสมบูรณ์อยู่บนที่ใบไว้ไม่ให้ถ่ายควา พลังงานที่เป็นตัวที่เขาผลิตจากการสังเคราะห์แสงลงมาที่รากเพราะถ้าเขาส่งมาถึงรากรากเดินใบเดินอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเทคนิคสองอย่างเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของการที่ทำให้งอออกดอกเร็วโดยสรุปก็คือทำให้งอแตกใบอ่อนในเดือนกันยานะครับโดยการตัดปลายวัสดุที่ตัดคมอันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่งเรานึก และเราลองไล่ลำดับครับกันยาตุลาไปถึงเดือนพิจิกาเงาะมีอายุครบสามเดือนที่ปลายพิจิกาใบาแก่ยอดอั้นยอดตันครบตามความสมบูรณ์เขาก็สามารถที่จะออกดอกได้รุ่นแรกในเดือนพิจิกาปลายหรือเดือนธันวาคมนี่คือแนวทางที่หนึ่งส่วนแนวทางที่สองนั้นก็เรื่องของการคว้านกิ่งการทำสารซึ่งในการคว้านกิ่งการทำสารนั้น เขาจะไปทำเมื่อกรณีใบที่แตกออกมาแล้วเป็นใบที่สมบูรณ์ใบกางเต็มที่ใบเพสลาดแล้วจึงจะดำเนินการไม่ใช่ทำตั้งแต่ช่วงนี้นะครับอันนี้เราก็จะตัดประเด็นตรงนี้ออกไปแต่แสดงข้อมูลให้เห็นว่าการที่งะจะออกดอกได้เร็วจากสภาพต้นที่สมบูรณ์พร้อมนั้นเราสามารถทำได้2วิธีการทีนี้เราก็ต้องมาดูกระบวนการแล้วครับว่า ในการจัดการเงาะที่จะทำให้เงาะนั้นเกิดการแตกใบอ่อนกรณีที่หนึ่งคือการตัดปลายยอดอันนั้นเป็นส่วนที่ถ้าทำได้ก็ทำแต่ถ้าเราทำไม่ได้ล่ะอันนี้ก็จะเป็นคำถามเหมือนกันว่ามันทำให้ไหวพิรัศษกรครับนั่นหมายความว่าในเมื่อเราไม่สามารถตัดหรือเป็นการกระตุ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแนวมาเป็นเรื่องของการใช้ปัจจัยในเรื่องของแนวทางการใช้ปัจจัยนั้นเราสามารถทำได้โดยการใช้ปัจจัยทางดินและก็ใช้ปัจจัยทางใบในการปัดใช้ปัจจัยทางระบบรากไม่ว่าท่านจะใช้ในส่วนของสูตรใดก็ตามซึ่งเราก็ทราบกันดีครับว่าการกระตุ้นระบบรากนั้นก็จะมีทั้งฮิวมิกแอซิดและฟูลวิกแอซิด หรือสารที่เป็นในกลุ่มของการกระตุ้นระบบรากทั้งหมดหรือจะเป็นในส่วนของอา,อาหารเสริมทีเคพัดทีเคซอยหนึ่งทีเคซอยสอหรือจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตสิบหบวกกับปุ๋ยที่เป็นสูตรที่เป็นตัวหน้าสูงโดยทั้งหมดเนี่ยหลักการสำคัญคือ ยูเรียคือ46 0 0คือในตัวเจ่นจะต้องยีอยู่ในปริมาณที่มากการเติมธาตุหลังนี้ลงไปทางระบบล่ากจะเป็นส่วนสำคัญที่ไปเติมพลังงานและเป็นการกระตุ้นรากคือเรากระตุ้นที่หมวกรากก็จะมีผลต่อการที่จะไปช่วยในการแตกใบอ่อนในส่วนของทางใบเราก็สามารถที่จะใช้ปัจจัยหลักๆคือปุ๋ย ปุ๋ยน,นั้นบางท่านอาจจะถามว่าแล้วสูตรยกตัวอย่าง30 12 12คือสูตรที่มีไนโตรเจนสูง19 55 5. คือสูตรตัวหน้าสูงเป็นหลักไว้ก่อนหรือถ้าท่านมีปุ๋ยสูตรเสมอท่านก็บวกกับยูเรียชนิดพ่นไปอีกสัก200กรัม,มต่อน้ำา2 0 0ลิตรมีสารสกัดจากสาหรา่ายมีธาตุสังกะสีมีอัทุนิกมีในกลุ่มของ ปัจจัยที่จะไปบำรุงนั่นคือกลุ่มที่เราจะใช้ช่วยทางใบเป็นการกระตุน้นหรือการทำให้เขาแตกใบอ่อนนี่คือ2แนวทางในกรณีถ้าเราทำได้ทั้งแนวทางที่1กับแนวทางที่2นั่นหมายความว่าเราดำเนินการตัดปลายยอด เป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนแล้วเราดําเนินการกระตุน้นโดยปัจจัยยิ่งก็จะทําให้เงาะเหล่านั้นสามารถที่จะแตกใบอ่อนได้ในเดือนกันยายนนี้เมื่อเขาแตกใบอ่อนเดือนกันยายนก็เท่ากับว,ว่าการดําเนินการทั้งหมดเราจะไปพบว่าเมื่อถึงเวลาแห่งการออกดอกในเดือนพิกายนซึ่งเงาะทั่วไปจะแตกใบอ่อนของเราจะเป็นใบเพสลาด และพอถึงปลายเดือนพิกาถึงธันวาเงาะเราเป็นใบแก่เมื่อเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงยอดตั้งยอดชี้ตรงก็เข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกนี่คือการในประเด็นต่อมาบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ดำเนินการเหมือนกับเป็นตารางเป็นลูกคิดลางแก้วที่เราคิดไว้คำนวณไว้ประเด็นนั้นในเดือนพฤศจิกายนในปีนี้นะครับ อาจจะเป็นสภาวะที่มีลมหนาวมาอาจจะมีฝนทิ้งช่วงอาจจะมีอากาศร้อนสลับชื้นถ้าในกรณีที่เงาะของเราบางส่วนบางต้นพร้อมแล้วยอดแก่ยอดเป็นสีน้ำตาลแดงโค้งขึ้นสู่แนวดิ่งของท้องฟ้านี่คืออาการของเงาะที่แสดงผมย้ำตรงที่ว่ายอดของเงาะที่เคยชีย้ออกด้านข้าง บริเวณยอดสุดเขาจะโค้งขึ้นตรงสู่แนวดิ่งของท้องฟ้าอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นพิเศษหลังจากนั้นเราไปดูที่อาการของยอดยอดที่สมบูรณ์จะอวบและมีลักษณะขนสีน้ำตาลแดงอาการตรงนี้บอกพร้อมแล้วต่อการออกดอกและเราก็จะเข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูแล้วยอดยังเป็นลักษณะยอดผอมยอดเรียวเป็นสีน้ำตาลติดดำตรงนี้เท่ากับว่าเขายังไม่พร้อมก็จะต้องให้เขามีระยะเวลาในการเจริญเติบโตต่อไปประเด็นถัดมาก็คือเมื่อหลังจากที่ยอด ชี้ตรงตามแนวดิงของท้องฟ้าขนเป็นสีน้ำลางแดงยอดเริ่มมีความอวบหลังจากที่มีฝนตกบ้างหรือเรามีการให้น้ำบ้างเราจะสังเกตว่ายอดเรานั้นจะอวบขึ้นสดใสขึ้นประเด็นมันอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดภาวะตรงนี้เนี่ยระหว่างการที่เราจะชักนำให้ออกดอกปรากฏเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของ ตาที่เคลื่อนออกมาเป็นตาใบก็เหมือนมีไข่ปนใบออกมาในเทคนิคการจัดการของพิทักษกรก็คงจะเป็นเรื่องของการหยุดหรือการทำลายใบยอ่อนหรือปลิดใบอ่อนซึ่งในกระบวนการผลิตเงาะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราแก้เช้าตัวซัลเฟอร์หรือกรรมะถันในอดีตเราใช้กร,รมะถันร่วมกับสารเคมีกำจัดมแมลงอย่างเช่นในกลุ่มของคอพลฟอร์ ปัจจุบันไม่มีก็ต้องเป็นกลุ่มของโอเมโทรเอตซึ่งก็จะมีเทคนิค2อย่างครับก็คือใช้กรรมาถันอย่างเดียวในอัตราเข้มข้นคือครึ่งกิโลกร,รมัมต่อน้ํา200ลิตรพ่นเป็นละอองฝอยเพื่อให้ใบอ่อนนั้นแคะแกลนชันกแล้วก็หลุดล่วงโดยอดน้าไปสักสาวันหลังจากพ่นแล้วอดน้ําไป3วันหลังจากนั้นอาจจะมีการให้นะ้าตัวใบอ่อนที่แซมอยู่กับดอกหรือกับไข่เขาก็จะหลุดล่วงซึ่งตัวดอกหรือ ไท่ที่เป็นลักษณะเม็ดเหลืองก็จะไม่ถูกทำลายคือเราเคยส่องดูแล้วครับว่าเขาจะเป็นมีขนปริมาณขนาดเล็กละเอียดคอยปกป้องคุ้มครองอยู่อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งถ้าในกรณีที่ไปถึงจุดตรงนั้นแล้วสถานะอากาศมันพลิกผันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเราก็จะทำการปลิดใบอ่อนด้วยตัวกรรมะถัน บางท่านอาจจะใช้ในส่วนของตัวกรรมถันบวกสารกำจัดแมลงนะครับซึ่งสารกำจัดแมลงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเป็นตัวไปอย่างเช่นกรณีของการใช้กรรมะถัน300บวกสารกำจัดแมลง 300cc ต่อน้ำ2ลิตรพ่นบะอองฝอยปรับใบอ่อนให้ใบยอดแขะแก่นชงักตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะครับนี่ก็คือเทคนิคในการไปแก้ไขปัญหา ในกรณีที่เมื่อดอกออกมาแล้วเป็นปนกับใบอ่อนถ้าเป็นภาษาชาวรำใหญ่เขาเรียกว่าก่างล่มนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเงาะเขาเรียกว่าดอกปนไข่หรือไข่ปนใบอ่อนเราก็จะไปปลิดหรือไปทำลายตรงนั้นประการต่อมาถ้าในลักษณะของการจัดการเมื่อเราทำการปลิด ใบอ่อนไปแล้วเราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการออกดอกกระบวนการเหล่านี้เราก็จะเริ่มต้นจากการให้น้ำผมย้อนข้อมูลไปครับว่าเราทำการพ่นยอดอ่อนด้วยกรรมถันหลังจากนั้นเราอดน้ำไป3วันอดน้ำ3า3วันเสร็จพอเราให้น้ำ เราก็จะเห็นว่าตัวใบอ่อนที่อยู่ปนกับไข่นะเขาก็จะหลุดร่วงไปนั่นคือประการหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อมาคืออดน้ำในรอบที่สและให้น้ำเต็มที่การให้น้ำเต็มที่ตรงนี้เพื่อเช็กระตุ้นให้ตาหรือดอกเคลื่อนตัวออกมาอีกส่วนกรณีปัจจัยที่เรานำมาพ่นเพื่อส่งเสริมการออกดอกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ท no ่าเคนูเทคซุปเปอร์เคหรือ6สูตรก็คือ 73, 34, 62, 36 73, ส4บนะครับ 73, 34, บวกสังกะสี 62, 36บวกสังกะสีหรือถ้าไม่บวกเราก็ต้องบวกสังกะสีเข้าไปแล้วก็มีตัวหลักสำคัญก็มีสารสกัดจากสาหราย พลัางงานในรูปของกรอดอะมิโนซึ่งรวมกันอยู่แล้วจะเป็นตัวสปีดบูมนะครับจะเป็นในส่วนของ TK Booster หรือจะเป็นในส่วนของอตัวเซเนกอน2000หรือจะเป็นอันก้าต่างๆตัวพลังงานที่เราจะเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของเทรนเนอร์และที่สำคัญก็คือแคลเซียมบอรอนอะโทนิก นั่นคือปัจจัยที่เราจะพ่นเพื่อไปเพิ่มการเคลื่อนโตเขาดอกให้น้ำเสร็จแล้วก็พ่นหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้าวันแล้วก็ให้น้ำอีกแล้วก็พ่นครั้งที่สองเราก็จะได้ดอกออกมาที่สมบูรณ์ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ